กินมานาน เป็นว่าหาเงินเดี๋ยวนี้ก็บ่มีปุ้ยเอ้ยว่ากูอึดคักซะเนาะ
หาเงินยากเนาะ ไปเก็บบลูเบอร์รี่วะก็ฟินแลนด์
โอ้ย เขาไปเก็บโรงเรียนวะเที่ยงแล้ววะ
เนี่ย
เขาเหรอ
เก็บบลูเบอร์รี่ได้เงินดีแก
โอ้ย ไปอีกแล้ว
ฮะจะพาไปเก็บ
มันจะไปตายอยู่นอก
ฮะ
มันจะไปตายอยู่ประเทศนอกว่ะ
ไปตายทำไมเราไปเก็บบลูเบอร์รี่อย่างมาเก็บบลูเบอร์รี่ขายเนาะ
เอวบ่ดีเหรอ
ปลูกเองเนี่ย
ปลูกเอง
แม่นางสีอยู่กันนี่ใครตัดใหม่ให้
แต่บางครั้งก็ตัดเองบางครั้งก็เพาะตัด
ทำไมทำมีคือกันล่ะเนี่ย
อ่ะอันนี้ยังไม่ทันเสร็จ
อ๋อนี่มีเฟซ
นี่ตอนนี้เราจะเสร็จ
อันนี้จะเสร็จแล้ว เข้าไปทำอะไร
ติดดอกไม้จันทร์
ฮะ
ติดดอกไม้จันทร์
อ๋อไปติดดอกไม้จันทร์
ทำพวงหรีด
พวงหรีด
พวงหรีด
อ๋อ
ก็เก่งอยู่นี่นะ
แต่ใหม่ต้องไปหามาเอง
หาเองตะปูเองค้อนเอง
ทำเอง ขายจากบาททีเนี่ย
7 บาทแผงละ7 บาท
แค่อันนี้คือ7 บาท
อันนี้ละ7 บาททำเสร็จแล้วนี่
อ๋อ7 บาท
10 อันก็70
โอ้ก็ได้เงินดีเลยเนาะ
ร้อย
ดีเนาะ
กว่าจะได้กันไหมเด้อ แกตีกันฟันแกคอนหมดแล้วน่ะ
เออ คอนเถอะฟัน
โอ้นั่นนะ อันนั้นคือปูกระเบื้องแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
รู้แล้ว
คนไปเลือกให้กระเบื้อง
แม่
แต่ว่าอันนี้มันไม่มีกระจกมันไม่มีอันนี้
เดี๋ยวห้องน้ำละ
ห้องน้ำยังไม่มี
ยังไม่ได้ทำ
ทำเดียวของมันนี่ทำ
นั่นหน้าต่างเดี๋ยวที่ทำหน้าต่างให้เด้อ ทำหน้าต่างให้นี่
ประตู
ประตูนี่
เดี๋ยวถามช่างเบิร์ดดูว่าจักบาท
จ้า กันไหนได้ให้เบิร์ดมาทำ
เดี๋ยวถามช่างเบิร์ดว่าจักบาทเดี๋ยว
ของเบิดแล้วค่ะ
นี่ทำได้ก็อยู่ยังไงเนาะ
อยู่นี่
อยู่อย่างนี้
นี่นะ
ก็แกหาก็แกเท่าเร็วเนาะ
มีเด็กสังเกตเนาะไม่รู้
ไม่แกเพิ่งจะทำเสร็จแต่แค่ปีก็กลัวนี้
นี่เอามาหลอกทีเดียวเดี๋ยวทำอย่างย่างเนาะ
ยังบานยังมีเสร็จเลย
บ้านยังต้องเด็ดเสีย
เออแกก็คอยทำไปทีละนิดไง เออคือแบบแกทำมานานเลยแหละแต่
เดี๋ยวส่งตังค์มาให้ไอ้เบิร์ดทำให้
แล้วแต่ จะเห็นใจ
แต่จะเห็นใจทำให้อยู่นะมีรู้เนาะมันจะเห็น ในแต่ว่าทุกที่ก็ส่งตังค์มาให้ดีมไปโรงเรียนเรื่อยแหละ
นั่นแล้วเราว่าอยู่นะอันนี้นะปุ้ยส่งให้เขาเด้อ
ส่งตังค์มาให้ดีมเรื่อยให้แม่อันพร้อมเด้
เฮ็ดกระเถาะปุ้ยเอ้ย
ก็แม่มันก็ให้ ให้เรื่อยแหละ
หนูเฮ็ดจังไดหนูก็ได้ยังทำล่ะลูกเอ้ย
นี่ก็ให้มันกะนี่ก็ให้มันมาส่งก็ให้มัน6,000ได้นั่นน่ะได้6,000ได้นั่นไง
แต่ใจมือให้ยา500บ่มีก็จะให้ยาต่อลูกอย่าให้แม่ต่อ
ก็ไม่ใช่เพราะว่าลูกเด้เนี่ยคนนั้นก็จะเอานั่นคนนี้ก็จะเอา
แล้วมันเรียนไอ้น้องดิมมันเรียนนั่นก็ยังสูงเนาะมันเรียนสูงเนาะ
มันเรียนสูงแล้วมันก็ต้องใช้เงิน
แพงนี่ค่าเทอม
ที่นี่ แก ค่าเทอมนั่นฉันให้แล้ว 600
ปลาจ่อม ปลาจ่อมได้ทำยัง ปลาจ่อม
แล้ว
ได้ทำมาไว้ให้แล้ว
ใครรับป้ามาให้แม่เนี่ย
สิพร้อมบ่ล่ะ
ก็
ฮะ
สิพร้อมบ่ เอาไปพร้อมบ่
เอาไปพร้อมเลย จิไปพรุ่งนี้ได้ จิบขึ้นไปแล้ว
เอา
พรุ่งนี้
ก็แกละได้หาเอง ขอได้แกไปหาน่ะ
ขึ้นไปคอนโดแล้วก็วันที่ 23 นี่ก็กลับฟินแลนด์แล้วล่ะ มาแป๊บเดียว
นี่
แกก็ทำของแกอยู่งั้น
โอ้ นี่ได้ 7 บาทแล้ว
7 บาทแล้ว
7 บาท
7 บาทแล้ว
แก
โอ้ เจ็ดอันก็ 70 เอ้ย
ก็น้องดีม น้องดีมก็ปูเลยไปตัดใหม่ให้ ก็ปู
ดีมละมันแล้วเขา
นี่
เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
เอาไปให้แล้ว
นี่
เอาว่าไม่เห็นให้แล้วเหียทั้งสี่
ค่ะ
อันนี้ก็โลละ 100 เด้อปุ้ย
เออ เอาละเองไปตัดของใครละมา
ตัดของใครก็ตัดไป เองเขาก็ให้ทำ
เขามีห่วงแล้วเนาะ
ให้แต่งเขาพร้อม
ให้แต่งกิ่งให้
แต่งกิ่งให้พร้อม พอเองไปเอาไอ้พวกที่นั่นมา
เศษมัน
เศษยูคาที่มันแตกออก
เอาบ่ได้ เองก็เอาทิ้ง มันเองเอามาทำได้ เองเอามาทำ นี่แหละเก็บเอามาหมด
นี่เก็บเอามาแบบนี้
มันหมดเช้าหมดวานอยู่ เมื่อวานตอนค่ำ
คนงามเอาเก้าอี้มาให้ดูหน่อย คนงามเนี่ย เอาเก้าอี้มาด้วย เอาเก้าอี้มาให้ด้วย
เอาเก้าอี้มาให้นะปุ้ย
เอาเก้าอี้มา
นี่มา
โอ้ อีนางอยู่ ป.ไหนแล้ว อนุบาล
2
อนุบาล 2
ตอบอะ
เออ อายเนาะ คนอาย
คืออาย ไม่
มันยังถาม ย่า ย่า อัน ย่าขอนี่ มันเป็นหน้าตาจังไดวะ หน้าตาเพิ่น
หน้าตามีจมูก มีหูสองหูตัว
หน้าตาคือเก่าบ่วะ เพิ่นก็สิสวยกว่าเก่าตัว เพิ่นมาแต่นอกอะ
เฮ้ย
เพิ่นว่า
มีจมูกนะ มีหูสองหู
อันนี้ตัดยังกันนี่เนี่ย
เออ ถ้าเองก็ต้องเอาให้มันเท่ากันดิ
เอาตีดู ลองเบิ่ง
อ๋อ เอาทางนี้
เอาค้อนมาให้ แล้วว่ากี่ตีมีเจ้าของ
อ๋อ
ต้องเอาทางนี้ให้มันเสมอกัน
แกเก่งไหมนะ แกทำได้
วันนี้ถ้ามันบ่มีให้กระตัดนี้ ตีนี่ ตาก็บ่ดี
ก็ปิ้งแต่ใหม่มันเป็นเนาะ
ไม้แห้งก็ตีง่ายเด้อปุ้ย
แม่นเนี่ย
ไม้แห้งก็ตีง่ายเด้
อ๋อ แล้วก็ตัดออกเอา
บ่เสมอ ดูนะ <laughs> นั่น
นั่น
ไปบ่ หาน้องก้าวมา
เดือนกุมภาน้องพี่ก็มา
มาหันว่าสินี่ก็บ่ได้แจกเลยสิ
มาแป๊บเดียวพุ้น แต่รอบนี้มาได้นานอยู่ รอบนี้มาได้เป็นเดือนแหละ
ว่าสิมา
ไม่มาได้เป็นเดือน
อันนี้
นี่นะ
นี่แล้ว
เอาคันไหน ซาเล้ง โอ้ เดี๋ยวไปเก็บสมอเด้ ไปกินกับฟินแลนด์
เนี่ย แม่เก็บมาไว้ให้ดูดิ
อยากไปเห็นต้นเนาะ อยู่ตรงไหนต้น
เอาซาเล้งไป
อยู่ไกลไหม
ไปได้อยู่
บ่ไกลหรอก
แม่รู้จักมะ
ลูกเจนไปเก็บปีกายนี่
แม่นอยู่จักจะจำได้บ่ดูทางอ่ะนะ
โอ้ไปจะขู่อ่ะเขามาเอาไปจองเนาะ
ยายจันจักปีล่ะตอนนี้ทำไมยังแข็งแรงอยู่เลย
อ่ะมันกี่66ก่อนนะ
60โอ้ย70แล้วตัว
อืม
66
อืมเดี๋ยวมันจะถือ
ยังวัยรุ่นเลยเนาะ
อืม
วัยรุ่น ยังไม่ทันเท่าเลยวัยรุ่นวัยรุ่น
ก็คือเดี๋ยวฟันก็ไปหมดแล้ว
ฟันกันไปหมดแล้ว
ยังวัยรุ่นอยู่แข็งแรงอยู่
แข็งแรงแค่นี้แหละปุ้ยเอ้ยเดินไปกับไกลๆ
อะไรกันจักปี
เป็นน้อง
อะไร 62
โอ้เป็นหนองอีกเนาะ
เป็นน้อง
ยายจันแข็งแรงกว่าเดี๋ยวเนาะ
62 63นี่แหละอะไรอยู่ประมาณ
ไหนว่าอันก็ใส่แหวะก็ใส่นาฬิกา
ซื้อ 3 บาทซื้อ3 บาท
ไอ้น้องดิมนี่น้องดิมนี่ไปนอนก็แม่ก็บ้านเองแล้วก็บ้านเรียนผม
ไปโรงเรียนเพิ่นอยู่โลแต่วันนี้กินมานอนบ้าน
ถึงจะไปนอนบางแม่มานี่ก็แม่นี่แหละ
แต่ว่ามันก็ไปนอนนั่นได้ถ้ามันอยากไปพูดถึงมันไงมัน <laughs> สมหม้อ
อ้ำยาดีมยาบ่ได้เป็นสี
จอม
ที่เวลาเอ็งกี่โทรน่ะเอ็งหาบ่โทรหา
ปลาจอมยายจันโอ้นี่ปลาจอมแจ็คทำนานมายังเนี่ย
อีกแล้วเดี๋ยวหนึ่งแต่แม่โทรมา
ป๊าด
เอาอันนี้หอมนี่กันนี่
อันนี้ปลาจอมปลาหน่อย
นี่ปลาจอมกุ้ง
อันนี้กุ้ง
นี่กุ้งก็ปลาหน่อยโอ้ยมันรักเตี๋ยวเลย
อืมเอาไปฟินแลนด์เมื่อนี่แหละเอาไปกินกับฟินแลนด์เยอะไหวมะมีมะมีกินมากับบ้าน
โอ้ยเอาไปเถอะแม่บ่มีหรอก
นี่นะ
แม่บ่ค่อยกิน
อืม
นี่เอาให้อีลินของบ้าน
ป๊าด
นี่เจ้าของบ่เว้ย
ของใครของเจ้าของเราปะ
เจ้าของนอนน่ะตกออกบ่มีบ่อะไร
อืมแซ่บแซ่บอืมหรือต้องหาตามเนาะ
เน็ตเสียค่ะขอ
ไปหาพระไปหาเองเนี่ยป๋า
แล้วก็ไปดักดักนั่นน่ะนั่นน่ะ
ลองชิมมันนี่สมอง
อันนี้อยู่อำเภอพิมายค่ะไหนมีปากกาไหมขอปากกาหน่อยหมายเลขบริการก็คือโอ้ที่เป็นตรงกลางใช่ไหมคะอ๋อมีค่ะมีค่ะมีค่ะเดี๋ยวนะคะ
เอาพริกบ่
มีพริกอยู่นี่ทำพริกมาอยู่แต่ว่า
นะ
อืม
ค่ะ
จะไปดูต้นเป็นยังไงต้นสมอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ประจอม
ล้ำค่ะคือเน็ตมันเล่นไม่ได้ตั้ง
โอ้ยเป็น
กี่วันแล้ว
หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนี่
เออเล่นไม่ได้แล้วต้องเสียตังค์อีกเออมัน
งวดก็บ่ได้สิค่างวดนะ
จอมอันนี้มีอร่อยดอก
เอามาจากไหน
ซื้อเข้ามา มา เอาปลาจ่อมนี่ใส่เลย
ใส่เบิดเลยนั่น
ฮะ
จากออกไปนั่นน่ะใส่ไปเบิดเลย
นี่ ใส่หมดเลยเนาะ
อืม
ทำไมถึงทำได้รสชาติแบบนี้ทำไมคนอื่นเขาทำมันคือเค็มไม่รู้เรื่อง
เอา
เอ็งใส่เกลือมีไรนี่หรือว่าไง
บ่รู้
อืม
สูตรไทยสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันสูตรฉันต่างหาก
อืมสูตรยายจันต่างหาก
สูตรยายจันต่างหาก ยายจันก็คือสูตรยายจัน ที่ทำให้ดูเด้อ นี่ปลาจ่อม สมอ
กรอบดีวะล่ะ
มันมีแต่นานี่นี่
อืมมีแต่หนานี่
ถ้านาอื่นไม่มีเลย
อืม
ทำพ่อหรือแม่ทำบ้านมีทุกนานี่ก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแล้วหมดน้ำ
คนอื่นก็มาเก็บไปเนี่ย
เขาก็เก็บ เขาเก็บลงกรุงเทพฯคนนี้
เขาไปขายแต่ตังค์ดีเนี่ย
โอ้ย ไปก็ใจเจ็บเอ้ยแค่มีอารมณ์
ไปขายเนาะ
อืม
โอ้ เขาทา อะไร
อืม เอาบ่ได้
อร่อยดีอะ
เฮ้ย มันคือเอามาเท่านี้แล้วมันมีอีกนานหน่อย
ฮะ
เนี่ยหน่อยฝัก
เดี๋ยวจะไปเก็บ
ฮะ
อยู่ตรงไหน
นี่มันมีอีกกี่สารคน
เออเดี๋ยวไปเก็บ
แม่นบ่
เดี๋ยวจะไปเก็บเองเดี๋ยวไปเก็บเอง
มันจะรวยยัง มัน
อืม
มะนาว
อืม
นี่ว่าหาเงินอยู่นี่ก็บ่มีปุ้ยเอ้ยว่ากูอึดคักซะเนาะ
หาเงินยากเนาะ
อืม
ไปเก็บ ไปเก็บบลูเบอร์รี่ว่ะก็ฟินแลนด์
โอ้ย เขาไปเจ๊โรงเรียนเหรอวะเที่ยงแล้ววะ
เนี่ย
เอาเหรอ
เก็บบลูเบอร์รี่ได้เงินดีแก
โอ้ย มาเอ้ย ไปอีกแล้ว
ฮะที่พาไปเก็บ
มันไปตายอยู่นอก
ฮะ
มันไปตายอยู่ประเทศนอกว่ะ
ไปตายทำไมเราไปเก็บบลูเบอร์รี่อย่างแบบเก็บบลูเบอร์รี่ขายเนาะ
เอวบ่ดีเหรอ
อืม
เนี่ยนั่งเฮ็ดจังซี่นั่งพอเฮ็ดได้อยู่มาเดินไปนี่ปุ้ยเอ้ยตายแล้วขา
อืม
ดีเลย
ดูเถอะพี่น้อง มะนาว อันนี้ก็เรียกมะนาวไอ้ด้วยเนี่ย
มะนาว
แป้นมะนาวแป้นแต่ว่ายังไม่แก่ เขาไปยังไงล่ะ
ให้อีน้องก้าวโอ้ให้ยำกันมาเอา น้องต้า
น้องตา
น้องต้า ก็จะมีพออะไรจริงก็เกิดดอก
กันนี้เลยแต่คุกไง
แล้วก็มาเพาะไว้ว่าเดี๋ยวรอเรียนบ่ได้มันยังไม่ว่าเนี่ยบัก
หมดนี่นะ
น่ะหมดเด้อ
ปลูกเอง
อืม มีอีกบ่ล่ะ เบิดแล้ววะ
หมดแล้วมูนี่ทองมันกินไม่ได้เนี่ย
ว่านี่
มูนี่ก็ใบพัน มันก็ใบพัน